สวัสดีครับ วันนี้ กำลังเตรียมตัวจะไป NAMM Show นะครับ ผมก็ขับรถไปจอด จริงๆแล้วเนี่ยเขานั่งรถไปได้ก็จะมีรถบริการแต่ว่า เพื่อความสะดวกครับ ออกเมื่อไหร่ก็ได้ไปเมื่อไหร่ก็ได้ก็คิดว่าขับรถไปเองดีกว่า น่าจะหาที่จอดยากครับก็บอกกันไว้ ก็เดี๋ยวค่อยดูกันครับ ตอนนี้ผม <coughs> ก็เดินไปเรื่อยครับ เดินไปสู่ NAMM Show ครับ ตอนนี้ ต้องจอดรถห่างอยู่เหมือนกัน แล้วก็เดินเข้าไปครับน่าจะประมาณ ครึ่งกิโลได้ครับ แต่ว่าอากาศดีมากก็ เดี๋ยวไปกันเลยครับ เราจะเห็นAnaheim Convention Center อยู่ทางซ้ายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะข้ามไป ก็จะถึงแล้วครับเดี๋ยวต้องไปแลกบัตรแป๊บหนึ่ง ก็มีรถจำนวนมากนะครับ ทยอยกันเข้างานเข้ามา ทยอยเข้ามา ก็จะเพลาลงหน่อยครับพอดีกว่าผมจะเดินมาถึงเนี่ยค่อนข้างช้าหน่อยนะก็รถน้อยลง คนก็เข้ามาไปข้างในกันเยอะแล้ว ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้า NAMM Show นะครับ เดี๋ยวก็เราจะพาเข้าไปข้างในครับ เดี๋ยวลองดูครับว่า ข้างในจะเป็นยังไง ผมได้ใบเข้ามาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวต้องมาประกอบเองนะแล้วต้องมีพลาสติกให้มาใบฮะเอามาประกอบเป็นบัตรห้อยเข้าไปเองฮะเดินมา ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ NAMM Show แล้วครับ อยู่ข้างใน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ เรียบร้อยทุกอย่างมีป้ายด้วย จอห์นสันของจอห์นสันอเวนิวก็จัดให้ครับ เป็นประธานจัดงานนะครับ ก็พอดีผมทำการบ้านมาน้อยครับ ก็เมื่อกี้เป็นท่านประธานจัดงานครับใส่แว่นนะครับ ก็ เปิดงานแล้วก็ถือเป็นวงมาร์ช เดินพาเข้างานไปครับ ส่วนผมเดี๋ยว ขอไปหาอะไรกินแป๊บนึงก่อนครับ